ครับกล่าวสวัสดีกับเพื่อนๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ชัชสมุนไพรก็เข้าป่าลึกเช่นเดิมนะครับวันนี้ขึ้น ยอดเขาเลยครับวันนี้ ยอดเขาที่สูงมากนะครับ วันนี้ชัชสมุนไพรก็ได้มาเจอกับ ขิงอีกหนึ่งชนิดนะครับตัวนี้ขิงไฟนะครับขิง ขิงแห้งนะครับขิงป่ามีหลายชื่อนะครับ แต่เดี๋ยวผมต้อง ศึกษาอีกนะครับ หรือว่าท่านใดรู้ชื่อก็เม้นมาคุยกันได้นะครับใต้คลิป ทีนี้ก็จะมาเจอเขาสูง ลักษณะหัวเขานะครับ จะออกสีเหลืองนะครับ เป็นมีเนื้อที่แข็งมาก มีเนื้อที่แข็งมากเลยนะครับหัวต่อยาวนะครับ แต่วันนี้ยังไม่เห็นดอกเลยนะวันนี้ ลักษณะน่าจะเป็นดอกนะตัวนี้ หรือไม่ก็หลด ลักษณะโดดเด่น เป็นหัวที่แข็งมากนะครับ หัวที่แข็งมาก อันนี้หน้าตัดของเขาจะเป็นเส้นใยนะครับสีเหลือง เหนียวนะครับ มีรสชาติจืดนะครับจืดเย็น มีขมเล็กน้อยนะครับ ผมอยากเห็นดอกแต่ว่าวันนี้ไม่มีดอกนะครับ ขึ้นเขาสูงมาก ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นเข้าพรรษานะครับเข้าพรรษายักษ์ สูงหนึ่งเมตรกว่านะครับ เดินมาจุดเด่นเขาจะเป็นสีแดงนะครับทั้งลำก้านลำต้นนะครับ ลองชิม เนื้อหัวแล้วก็สรรพคุณก็น่าจะเป็นไปทาง ปรับธาตุที่ดีนะครับ ช่วยย่อยอาหารอย่างดี ขับลมในกระเพาะ เป็นยากำลังด้วยนะครับหัวรสชาติของเขาจะมีขมนิดเดียวนะครับ รสชาติจืดเย็น ลักษณะใบเขาจะเหมือน เหมือน เหมือนข่าก็เหมือน มีลำต้น เอกลักษณ์ตรงแดงนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ขอไปขยายพันธุ์สัก เง่าหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็ฝังกบนะครับลำต้นฝังกบจะไม่ตายนะครับ ลักษณะลำต้นเขาจะขึ้นห่างกันนะครับ แต่หัวถักชนกันหมดเลยนะครับ ก็ ท่านใดมีชื่อเรียกก็ แสดงความคิดเห็นได้นะครับใต้คลิป พาให้เพื่อนๆมารับชมกัน แบบสดๆในป่านะครับ วันนี้เพิ่งจะฝนเพิ่งตกไปนะครับ สวัสดีครับ ชัชสมุนไพรครับ